สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในรายการ
ครับ
IFCG Knowledge นะครับ วันนี้ by แล้วกัน by IFCG Well Cafe เชียงใหม่โดยพี่ bing ของเรานะครับ คุณรัชกุลเทศโมลีนะครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับ พี่ bing ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับผม
วันนี้เราจะคุยในเรื่องของการแบบว่าทำยังไงที่เราจะมีอิสรภาพทางเงินหรือว่าหยุดทำงานได้โดยที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องเรื่องนี้มันเรื่องสำคัญมากๆที่แบบว่าค่อนข้างที่จะถ้าเกิดใครไม่ได้คิดก่อนล่วงหน้าพอไปเจอสถานการณ์จริงๆยากมาก
ครับผม
นะครับ
โอเคครับ ก็ วันนี้พี่ bing มีแอปจะมานำเสนอถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ เราจะมาโชว์ในหน้าจอนี้เลยนะครับ นี้
ครับผม
นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้น้องเจส แอปนี้นะครับ
ครับ
โอเค สมมุติว่าพี่จะมาทำวางแผนการเงิน นะ
ครับ
สำหรับ น้องเจสอายุตัวอย่างคนอายุ30ปี
ครับ
นะครับ แล้วก็จะทำการเกษียณตอนอายุ50ปีคือตรงกลาง
ครับผม
นะครับใช้เดือนละ20,000 บาทแล้วก็กดคำนวณปั๊บโอ้โหต้องมีเงินทั้งหมด20ล้านบาท
ครับผม
โอ้โหไปมายากจังเลยแต่บางคนอาจจะเอ๊ะอัตราเงินเฟ้อไม่น่าใช่มันอาจจะเป็นประมาณสัก 2.5 ก็เป็นไม่ได้เรากดคำนวณใหม่ ก็อาจจะต้องเตรียมไว้สัก17ล้านบาท
ครับผม
17ล้านบาทกับเวลา20ปีเจ๊ว่ายากไหม
ยากครับพี่
อืมโอเคแต่เรามีวิธีในการค้นหาเป้าหมายเรารู้เป้าหมายว่ามันต้องมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราจะต้องเตรียมเงินเก็บเนี่ยมันก็มี6บรรทัดแถวข้างล่าง อันแรกก็คือว่าเงินลงทุนที่เราจะสามารถลงทุนได้ด้านขวามาขวามือก็คือว่า PMT ก็คือมันก็คือว่า
ครับ
จำนวนปีที่เราออมได้เมื่อกี้เราออมเดือนเนี่ยสมมติเดือนละหมื่นแสดงว่าด้านข้างนี่ก็จะเป็น120,000ถ้าข้าง20,000อีกด้านหนึ่งก็จะไปเป็น240,000ลักษณะนั้นเป็นต้นแต่เราต้องโฟกัสกับว่าลูกค้าคนนี้เจ๊เคยลงทุนอะไรไหม
ครับ ครับ อืม
กองทุนหุ้นหรืออะไรพวกเนี้ยเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงผลตอบแทน
ผมเคยแค่ฝากธนาคารครับพี่
อืมอืม เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันนะครับ
เติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิงนิดนึงนะเติมเชื้อเพลิงนิดนึง
ครับครับ ครับเติมน้ำมันครับผม
อ่า โอเคชื่นใจนะครับ ผลตอบแทนก็ถ้างั้นก็ฝากธนาคารผมก็ใส่พี่ก็ใส่1%แล้วกันนะมันก็จะเป็นผลตอบแทน1%แต่เราจะดูว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกกี่ปีณตรงนี้มันเหลือเวลา20ปีพี่ก็ใส่มุมล่างซ้ายมือคือใส่ไป20ปี
ครับ ครับผม
นะฮะ20ปีตอนเนี้ยเราต้องการหาละเจ๊จะดูจากไหนว่า17ล้านจะเตรียมยังไงหรือว่าความสามารถที่เจ๊ออมได้
ครับ
เจ๊จะดูจากข้อไหน
ความสามารถครับ
ความสามารถในการออมได้โอเคเจ๊น่าจะออมได้ประมาณเดือนเท่าไหร่นะครับ
เอาเบื้องต้นเลยเนาะ
เบื้องต้น เดือนละหมื่น
เอาสัก12,000ครับผม
12,000นะครับโอเคพี่ใส่12,000ด้านซ้ายมือด้านขวามือก็เป็น144,000นะครับเราลองมาดูว่าเราจะไปถึงเป้าหมายไหมก็คือว่า FV นั่นเอง นะครับคุยคำนวณปั๊บ เจสครับเจสจะมีเงินเก็บไปถึงตอนนั้นอะตอนอายุ50ปีนะครับมุมล่างขวามือเห็นไหม
ครับ
3,100,000
อืมครับผม
ยังขาดอีกเท่าไหร่ ยังขาดอีก 14 ล้านคือตัวแดงๆนะโอ้โห
14 ล้าน ครับพี่ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจะมีวิธีการทำไงได้บ้างครับ
มีอยู่สองอย่างนะครับคือลดรายจ่ายในอนาคตแต่20,000ผมขอเท่าไหร่10,000 15,000แล้วกันอะไรทำนองนี้กับอีกอันคือเลื่อนระยะเวลาการเกษียณ มีแค่สองทาง
อืม
สิ่งที่คำนวณได้สามารถวิเคราะห์ได้อันนี้คือ รู้เลยอนาคตเราเป็นไง มันเหมือนเป็นการดูดวงทางการเงิน
ครับ
อาจารย์ครับผมจะรวยไหมครับผมจะมีเงินเก็บไหมครับไม่ต้องดูอะไรดูจากตรงนี้
อืม
แม่นยิ่งกว่าอะไรยังไงใดๆทั้งสิ้น
ครับพี่ เอาเป็น <laughs> ถ้านอกจากสองอย่างนี้จะมีอื่นๆอีกไหมครับ
อีกอันคือออมเพิ่มเดือนละ12,000เป็น20,000 30,000 50,000ต่อเดือนเนี่ย
ก็แสดงว่าผมต้องทำงานให้มากขึ้น
ใช่
โอเคครับผม
เราทำงานให้มากขึ้นนะตอนนี้
ครับ
และอาจจะเป็นวิธีที่สี่วิธีสี่คือเพิ่มผลตอบแทน
ครับ
แต่เพิ่มผลตอบแทนมันก็ต้องแบบคาดหวังได้ไม่แบบว่าเลรวนจนเกินไปหรือว่า เสี่ยงจนเงินต้นศูนย์ไปมากอะไรทำนองนี้ใช่ไหมถูกต้องไหมเพราะว่า
ครับครับ
ตอนอายุ50เป็นเงินก้อนสำคัญที่เราควรที่จะ น่าจะมี
ครับผม
ไม่ใช่ไปถึงเงินเหลือครึ่งเดียวโอ้โหนี่เสร็จเลยนะ
ครับ
ทำนองนี้ลักษณะนั้นเป็นต้น อย่างนั้นเพิ่มเลยสี่ข้อ หนึ่ง ออกลดความต้องการใช้
ไม่ไม่ไม่ครับ
สองก็คือว่าเลื่อนไป50ไม่เอาไป60ก็ได้70ก็ได้เอาไหม นะข้อสาม
อ่ะครับ
ออมเพิ่มขึ้นมา ข้อสี่เพิ่มผลตอบแทน
เอาเป็นข้อสี่ได้ไหมครับ
ได้ลองดูแต่สมมติ เรามันก็ต้องดูประสบการณ์เดิมว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน มีใครดูแลให้อย่างโอเคหรือเปล่า แล้วก็จริงๆแล้วไม่ว่าอะไรระยะยาวตัวเองต้องดูแลเงินได้ด้วยตัวเองไม่มีใครมาดูแลเงินเราได้หรอกแต่เราจะใช้เป็นเชิงกลยุทธ์
ครับพี่
ถ้าออมต่อเนื่องพี่ว่าโอเคสมมติ4%นะน่าจะเป็นไปได้
อืม
แต่ต้องบริหารพอร์ตนะลองดูถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจาก1%เป็น4%จะมีเงินเท่าไหร่
ครับ
โอ้ เงินเพิ่มไปอีกล้านหนึ่ง <laughs> ก็ยังขาดอีก 13 ล้านดังนั้นไอ้วิธีเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาสมมติพี่กดไปสิพี่ก็พูดได้ไงแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ไงนึกออกไหม
โอเคครับ ครับ ครับ
ทำนองเนี้ยอ่ะเอาไงต่อดี
ถ้า หันมาปรึกษาพี่ bing IFCG ของเราจะมี
พี่ก็อาจจะล็อกไว้ที่ประมาณสัก4นี่แหละนะเพราะผสมพอร์ตที่มันชัวร์แล้วก็พอร์ตที่อาจจะเปิดโอกาสได้รับผลตอบแทนเนาะก็จะมาดูและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
จุดไหน ครับ ครับผม
ปรึกษาก็ต้องให้ทรัพยากรมาด้วยหนึ่งคือว่าสูตรของความมั่งคั่งมี3ส่วนคือว่าเงินต้นระยะเวลาผลตอบแทนอันนี้พี่เติมผลตอบแทนมาแล้วนะแต่เงินต้นมันยังไม่มาไงระยะเวลามันยังไม่ค่อยได้มัน20ปีถ้าเกิดขยับเวลาให้พี่แบบ55ก็ได้พี่
ครับ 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 งั้นผมขอ
เราเติมเราออมระยะเวลาให้พี่ไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการผมต้อง50เท่านั้นเราก็ถ้างั้นคุณต้องออมเพิ่ม
อืมงั้นผมขอลองขยับเป็น60แล้วกัน
อืมโอเค60 พี่
พอเป็นไปได้ไหมครับพี่
อ่าขึ้นอยู่กับความฝันของเรานี่บอกไม่ได้
อืม
สมมติว่า60มันก็หมายความว่าต้องมีเงิน12ล้าน แล้วก็อันนี้เวลาระยะเวลาเปลี่ยนพี่ก็จะเปลี่ยน n ข้างล่างนะมุมล่างเป็น20นี่ก็เป็น30ปีพ่ก็กดคำนวณใหม่ว่าโอเค12,000เนี่ย
ครับ คีรับพี่
ต่อเดือน140,000ผลตอบแทน4%ครบตรงปั๊บ อ่า
อื ม
ขาดอยู่แค่4.7 ล้านเห็นไหม
ครับผมครับผม
เนื่องจากอะไรมันมี2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือว่า เดิมอ่ะ ต้องเก็บเงินไว้ใช้ตั้ง30ปีก็ตั้งแต่50ยัน80ไง
ครับผม
แต่ตอนนี้เหลือเก็บเงินเพียงใช้เพียงแค่20ปีไง แสดงว่าจำนวนเงินการใช้เงินมันก็น้อยลงจำนวนเงินภาพรวมมันก็ลดลงไป12ล้าน
ครับ
แล้วตอนนี้เราเพิ่มระยะเวลาให้อีกตั้ง10ปีอิทธิฤทธิ์ของ4%มันก็ยังแสดงผลออกมาได้
อืมครับครับ
แต่นั้นจริงๆแล้วเราคงอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมออม4%นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าผมต้องการให้มันเคลียร์เลย เหลือเงินใช้0 บาทตอนอายุ80เป๊ะๆเลย
ครับผม
ตามหลักทางการเงินเป๊ะๆเลยผมต้องออมยังไงเหรอเดี๋ยวพี่จะกระกดให้ดู12
ครับ
859 595ครับ อ่าออมได้ไหม19,000ถ้า19,000นี่โอเคเลยคือประมาณปีละ20,000โอเคจบ
ครับผมแล้วถ้าเป็นแบบนี้ครับอีก5 ปีผมออม19,000อย่างนี้พอเป็นไปได้ไหมครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันสมมุติเอาอย่างนี้ถ้าเกิดมองทรงง่ายๆนะเราต้องการ20,000ตอนนี้เราออม20,000ใช่ไหม
ครับ อืมครับผมครับ
หมายความว่าถ้างั้นเราทำแผนได้เงินเกษียณหมื่นก่อน
ครับผมอืมโอเคโอเคผมเข้าใจแล้ว
แล้ววันนั้นค่อยมาว่ากัน
ได้ได้โอเคครับ
<laughs> แต่ อย่างน้อยมีครึ่งหนึ่งจากความต้องการอย่างนี้ไหมดีไหม
ครับครับครับ
มันก็หมายความว่าโอเค มันก็เหมือนกับพี่ก็รื้อใหม่รื้อใหม่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือกลายเป็นผมต้องการใช้เดือนละหมื่นคำนวณก็เหลือ6ล้านกว่า
ครับ
ใช่ไหมแล้ว6ล้านกว่า4%เนี่ย แล้วก็6ล้านกว่า4%จำนวนเป้าหมาย ก็คือ6429797ปั๊บคำนวณต้องเอาเท่าไหร่ออม9,000เห็นไหม
อ่า
9,500
ครับ
เอาแผนหมื่นกันไหมคือเจสเอามาให้พี่เดือนละหมื่นเจสจะมีเงินใช้ค่าเงินในอนาคตเดือนละหมื่นไปยันตั้งแต่60จนอายุ80ปี
ครับผม
แต่ว่าวันเนี้ย ราคาหมื่นตอนเนี้ยตอนอายุ60เห็นข้างล่างเลข60ไหม
ครับ
มันเป็น20,000กับ975บาท มันก็จะขึ้นเป็น22,000
อืม
23,000 30,000ไปในอนาคตเรื่อยๆแล้วก็รวมรวมกลายเป็น6
ครับผม
ล้านนี่ไง
ครับโอเคครับผม
อะไรทำนองนี้นี่คือวิธีการแก้ไข
อืม
ดังนั้นไม่ เอาอย่างนี้ไปก่อน
ครับผม
แล้วถ้าเกิดงบตามเนี้ยแต่แผนอันเนี้ยมันเป็นแผนระยะยาวนะมันเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเราอีก20ปีในอนาคต
ครับ ครับผม
การเก็บเงินเพื่อใช้20ปีโอ้โห มันต้องใจเด็ดอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ่า
โอเคครับก็
มันต้องใจเด็ดและห้ามเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงมี บางสินค้าบางตัวมีผลเสีย
ครับ
ดังนั้น ตัดสินใจทำแล้วก็ต้องทำอย่างเงี้ยแต่ไม่ทำวางแผนสินค้าระยะยาววางแผนระยะยาวสินค้าระยะสั้นวางแผนระยะสั้น จะเลี้ยงหมาเอาอาหารแมวมาให้เอาอาหารปลามาให้เอาอาหารไก่มาให้
อืมครับ
<laughs> มันไม่โต
ครับ
นึกออกไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
คือเอาสินค้าที่มันไม่เหมาะกับมันแต่ว่าพี่จะเลือกสินค้าที่เหมาะกับมันของการเกษียณเนี้ยเนาะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
ครับ โอเคครับพี่ก็
น่าจะเคลียร์แล้วตอนนี้นะ
ครับก็โอเคครับ
เอามาฉลองแผนเกษียณหน่อย
ท่านผู้ โอเค
นะ
ครับผม
อืม อืม
โอเคครับทุกท่านครับเราก็นี่ก็จะเป็นการวางแผน เพื่อการเกษียณอายุเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เราจะมี ลึกลงไปกว่านี้ ยังไงเราไปติดตามต่อ EP ถัดไป
อืม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
พี่ bing สวัสดีครับ
ตอบ